เรามาเริ่มกันเลยเกี่ยวกับตัวของทองคำนะครับว่าวันนี้เอายังไงกันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับราคาทองคำขึ้นไปปิดอยู่ที่ 2,706 เหรียญนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเฟดได้มีการประกาศลดดอกเบี้ยเป็นครั้งที่2นะครับในปีนี้หลังจากครั้งแรกเนี่ยในเดือนกันยาเนาะครั้งนี้ก็ลดเพิ่มอีก 0.25% นะครับลงมาอยู่ที่ระดับ 4.75% นะครับผมจาก 5% เนาะก็พอลดดอกเบี้ยแบบนี้นะผมก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่านะครับมาอยู่ที่104นะครับแล้วก็ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับปิดไปที่ 2,700 นะครับผมแต่ว่าเช้านี้เปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 2,697 นะครับอ่ะยังไงแล้วมุมมองต่อที่เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยเขามีมุมมองยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผมและกลยุทธ์ทองคำควรเป็นแบบไหนนะครับเฟดที่ลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ในเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเขาก็ออกมาบอกชี้แจงว่าเหตุผลที่ลดเนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ยอัตราเงินเฟ้อนะครับผมที่เข้าใกล้ 2% นะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะลดดอกเบี้ยรวมไปถึงตลาดแรงงานที่ดูชะลอตัวลงอย่างที่เราเห็นกันไปเมื่อเดือนที่แล้วอย่าง Non Farm อย่างนี้นะครับผมการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ขยายตัวเพิ่มเคียง 12,000 ตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับก็ยังเห็นได้ชัดว่าตลาดแรงงานบ้านเขามันก็ยังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงเขาก็ทำให้นักลงทุนต่างๆเนี่ยมีความคิดคาดการณ์ว่าแล้วในเดือนธันวาคมนะครับจะลดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยตลาดเขาคาดการณ์ไว้ว่าจะลดอีก 0.25% นะครับผมโดยที่ให้เปอร์เซ็นต์ถึง 75.2% นะครับผมแล้วก็อีก 24% เนี่ยมองว่าคงดอกเบี้ยนะก็ถ้าเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมถ้ามาในรูปแบบนี้เนี่ยก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยอาจจะเห็นเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยแรงๆนะถึง3ครั้งนะครับผมแล้วปีหน้าเนี่ยถึงแม้ dot plot ออกมานะครับผมก็ยัง dot plot ออกมาเนี่ยก็มีมุมมองว่าเอ้ยปีหน้าก็มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยรวมไปทำให้เพราะว่าทางของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งไปเนี่ยเขาก็มีนโยบายเนาะที่จะลดอัตราเงินเฟ้อใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่เราบอกไปว่านโยบายอื่นๆของทางทรัมป์เองนะครับผมอาจจะส่งให้เฟดไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้ในปีหน้าอันนี้คือในมุมมองของผมนะว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยลำบากนะครับเนื่องจาก มาตรการนโยบายต่างๆที่ออกมาลดภาษีต่างๆทั้งนิติบุคคลทั้งภาษีทิปภาษี OT นะครับผม ประมาณนี้ก็ทำให้คนน่ะมีรายได้เพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมครับอย่างนิติบุคคลลดภาษีนิติบุคคล บริษัทก็มีรายได้มากขึ้น มีรายจ่ายลดลงนะครับก็จ้างงานมากขึ้นพอจ้างงานมากขึ้น ก็ประชาชนมีรายได้มากขึ้นเนาะ การบริโภคก็เพิ่มสูงขึ้น แล้วพอการบริโภคเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้นะครับผมก็จะไปดันในตัวของเงินเฟ้อทำให้เงินเฟ้อเนี่ยจากที่ ดูมีแนวโน้มที่จะลดลง 2% หรือต่ำกว่า 2% เนี่ยอาจจะ ขยับเพิ่มขึ้นไปได้นะครับผมทำให้เฟดเนี่ยมีความกังวลตรงนั้นพอสมควรผมมองแบบนั้นนะสำหรับผมนะครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูในส่วนของ กลยุทธ์นะครับผมนะครับก่อนไปกลยุทธ์เรามาพูดคุยถึงว่าวันนี้ปัจจัยพื้นฐานอะไรบ้างนะครับผมที่ ต้องลุ้นกันวันนี้เนี่ยอย่างเดียวก็คือมีในเรื่องของทาง คาดการเงินเฟ้อนะครับผมโดยมอมิชิแกนนะครับโดยที่ของเดิมอยู่ที่ 2.7% ถ้าออกมาต่ำกว่าเนี่ยก็ดูดีแหละก็เป็นบวกต่อทองนะครับผมเพราะว่า ก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาทองคำเป็นแนวโน้มของเงินเฟ้อเนี่ยดูลดลงนะแล้วก็เฟดก็น่าจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ดูเป็นแนวโน้มที่บวกต่อราคาทองคำนะครับ ส่วนกลยุทธ์ เอายังไงกันต่อ นะครับผมคือเราต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถึงแม้เฟดจะออกมาลดดอกเบี้ยนะครับผมในการประชุมเมื่อคืนแต่ ราคาทองนะครับผมยังดูติดแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 2,700 2,720 บริเวณนี้นะครับผม ถ้าวันนี้นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป ราคาทองบวกขึ้นไปเนี่ยแล้วสามารถยืนเหนือ 2,720 ได้ ผมมองว่าเราสามารถ follow long ตรงนั้นได้นะเพราะว่ามันเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ รอทะลุนะรอทะลุแล้ว ถ้ายืนเหนือได้เนี่ยอาจจะ ดูเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับกลับไปเป็นขาขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าดูในตอนนี้ระยะสั้นนะครับเป็นทิศทางขาลงนะครับแนวต้านสำคัญ 2,720 นะครับ ใครที่อยากจะ short นะครับอยากจะ short เข้า short บริเวณตรงนี้ได้นะ 2,696 นะครับ 2,696 บริเวณนี้นะครับผม stop ก็ 2,000 สิ้นวัน stop 2,720 นั่นแหละนะครับตรงแนวต้านที่ผมบอก ส่วนแนวรับนะครับสามารถลงมาทำกำไรได้ถึง 2,675 บริเวณนี้นะครับสำหรับทองคำโลกนะ ส่วนทองคำไทยก่อนที่จะไปทองคำไทยมาดูกันที่ค่าเงินบาท ค่าเงินบาทเนี่ย เมื่อวานแข็งค่ามานะครับผมปิดไปที่ 33 บาท 91 สตางค์ ปัจจัยก็คือมาจากที่เฟดลดดอกเบี้ยนั่นแหละส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนทำให้บาทน่ะแข็งนะครับผมส่วนบ้านเรายังไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามาทำให้บาทแข็งยังไม่มีมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือ การกระตุ้นเศรษฐกิจที่เห็นอย่างได้ชัดนะครับผมรวมไปถึง ยังไม่มีมาตรการอย่างชัดเจนทำให้เทรนด์ใน ตอนนี้ก็ยังดูเป็นเทรนด์ใน บาทอ่อนอยู่นะครับผมยังบาทอ่อนอยู่ซึ่งแนวรับสำคัญเนี่ยไม่ควรหลุดบริเวณ33บาท60 33บาท50บริเวณนี้ไม่ควรหลุดนะครับสำหรับบาทนะถ้ายังไม่หลุดเนี่ยก็อยู่ในฝั่ง บาทก็ยังอ่อนค่าต่อนั่นแหละ นะครับ แต่พอบาทอ่อนแบบนี้นะครับ บาทอ่อนแบบนี้ก็บวกต่อราคาทองคำแต่ว่า ถ้าอย่างเมื่อวานเนี่ยราคาทองคำเนี่ยลองมาปิดนะครับลงมาปิดอยู่ที่ 43,590 ก็มาจากที่บาทนั้นแข็งนะครับผมบาทนะแข็งนะครับ <coughs> แล้วก็ ใครที่ มองว่าเราก็แนะนำฝั่งขา short ไปแล้วอะเนาะ stop อย่างที่เราบอกว่าไม่ควรทะลุ 44,500 นะครับผมแต่ว่า ทองมีโอกาสกลับขึ้นได้เพราะว่าจากที่บาทยังอ่อนอยู่นะครับ ส่วนทองคำแท่งนะครับผมทองคำแท่ง ตอนนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ 43,400 นะครับ ก็ ใครที่อยากจะซื้อบริเวณนี้ผมว่ายังซื้อได้เพราะว่าเมื่อวานเขาลงมาเทสแถวๆ 43,000 ที่เราบอกแล้วแนวรับแต่ก็ไม่หลุดนะครับผมก็ดูแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่แหละในระยะสั้นนะครับผมในระยะสั้นไม่ควรหลุด 43,000 นะ ยังสามารถถือต่อได้นะครับผมสำหรับตัว ทองคำแท่งนะครับ แล้วก็